สาวสวยหุ่นสะบึมที่มีสามีแล้วต้องมาติดเกาะร้างอยู่กับสามีและก็หนุ่มหน้าหล่อหุ่นนายแบบและความสัมพันธ์ของสาวหุ่นแซบกับนายหน้าหล่อจะลงเอยเช่นไรแล้วเขาจะเอาชีวิตรอดจากเกาะแห่งนี้ได้หรือไม่เรามารับชมกันเลยครับสวัสดีครับผม NNC Channel หนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า Survival Island เป็นหนังปี 2005 หนังเริ่มเรื่องมาที่เจนนี่เธอเนี่ยว่ายน้ำขึ้นชายฝั่งบนเกาะแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่เลยแล้วหนังก็ย้อนเรื่องราวถึงกลุ่มคนรวยกลุ่มหนึ่งที่ล่องเรือมาก่อนที่พวกเขาจะเรือล่มพอแจ็คมาถึงกัปตันริชาร์ดเนี่ยก็ออกมาต้อนรับโดยมีมานูเอลคอยให้บริการพอทั้งสองสาวเห็นหุ่นของเขาพวกเธอเนี่ยก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยในตอนนั้นมาเรียเนี่ยก็เดินเข้ามาต่อว่ามานูเอลยกใหญ่พร้อมกับตบตีเขาอีกเขาก็ไม่ยอมให้ตบตีฟรีๆเขาก็เลยต้องตบตีกลับไปหนึ่งทีพอแจ็คเห็นการกระทำของมานูเอลเขาเนี่ยก็เกิดอารมณ์ขึ้นทันทีเพราะเขาไม่ชอบผู้ชายที่ลงไม้ลงมือกับผู้หญิงแต่ก็ยังดีที่เจนนี่แฟนสาวของแจ็คเนี่ยเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนพอเล่นเรือออกทะเลแจ็คก็เอาแต่พูดจิกกัดมานูเอลเพราะว่าเขาไม่ชอบนิสัยที่ตบตีผู้หญิงหลังจากจบปาร์ตี้แจ็คและก็แฟนสาวเนี่ยเจนนี่เขาก็ได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2แล้วก็จบด้วยการนั่งเทียนมันจึงทำให้เกิดเสียงดังจนทำให้มานูเอลเนี่ยที่อยู่ห้องข้างๆเอียงหูฟังว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรกันแน่พอเขาฟังไปได้สักพักเขาก็เข้าใจว่าอ๋อนั่นคือเสียงที่พวกเขานั่งเทียนกันตัดภาพมาที่มาเรียเธอกำลังทำไสยศาสตร์เกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็ตกไปที่ตุ๊กตามันก็เลยส่งผลกระทบไปถึงมานูเอลในวันต่อมาพระเอกเนี่ยเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้กับแจ็คแล้วเขาก็ยกถาดจานเสิร์ฟเนี่ยยกข้ามหัวแจ็คไปดื้อๆแจ็คก็เลยเดินไปคุยกับริชาร์ดเพื่อจะให้เขาเนี่ยตักเตือนลูกน้องของตัวเองด้วยจากนั้นเขาจึงเรียกพระเอกเนี่ยมาตักเตือนอย่างหนักเพราะว่าแจ็คเนี่ยก็คือลูกค้าคนสำคัญที่จ่ายเงินหนักเพื่อจ้างพวกเราออกเรือพอพระเอกโดนว่าอย่างหนักเขาเนี่ยก็ไม่พอใจแล้วก็ทนไม่ได้ก็เลยจะขอลาออกแต่เขาก็ดันไปโยนผ้าเช็ดมือเนี่ยตกลงบนเตาแก๊สโดยบังเอิญไม่นานไฟเนี่ยก็ลุกไหม้เรือทุกคนก็รีบหนีลงเรือเล็กเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ก็ดันมาพบกับพายุขนาดใหญ่ทำให้เรือเนี่ยแตกแล้วหนังก็ตัดมายังปัจจุบันเจนนี่พบริชาร์ดอยู่บนชายฝั่งแล้วพระเอกเนี่ยเข้ามาปั๊มหัวใจของหัวหน้าของเขาแต่ไม่อาจจะช่วยชีวิตหัวหน้าของตัวเองไว้ได้ต่อมาพวกเขาก็เลยทำกระท่อมน้อยๆเอาไว้เป็นที่พักพิงโดยมีพระเอกเนี่ยคอยหาอาหารและก็เครื่องดื่มเป็นน้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าในวันหนึ่งที่เจนนี่นั่งเบื่อๆบนเกาะร้างพระเอกเนี่ยจึงคิดอะไรดีๆออกแล้วก็บอกกับเธอว่าการแก้ผ้าเล่นน้ำน่ะมันจะทำให้รู้สึกดีขึ้นแล้วเธอก็เชื่อสนิทใจเธอเลยถอดชุดชั้นบนแล้วก็ชุดชั้นล่างแล้วก็เดินลงไปเล่นน้ำกับพระเอกเธอก็เลยถามกับพระเอกไปว่าทำไมตอนนั้นน่ะเธอถึงตบหน้าผู้หญิงคนนั้นล่ะเขาก็เลยพูดว่าเธอน่ะชอบตบตีฉันต่อหน้าคนอื่นและก็บังคับให้ฉันน่ะแต่งงานเพื่อรับผิดชอบลูกในท้องส่วนเจนนี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่ค่อยพอใจเธอเนี่ยมองพระเอกว่าเป็นคนงี่เง่าไม่เป็นลูกผู้ชายเอาซะเลยหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ไม่ยอมคุยกับพระเอกอีกเลยแต่ทว่าบนเกาะแห่งนั้นมีแค่พวกเขาทั้งสองคนเธอจึงเดินเข้าไปคุยกับพระเอกแล้วก็พูดว่าขอให้พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจากนั้นพระเอกก็ออกไปหาอาหารพอขึ้นมาจากน้ำเขาเนี่ยก็พบกับแจ็คที่นอนสลบอยู่บนชายฝั่งเขาเลยพาแจ็คมายังที่พักพิง ทำให้เจนนี่เนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าสามีของตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แจ็คก็เลยกล่าวคำขอบคุณกับพระเอกมันจึงทำให้พระเอกคิดในใจว่ามึงทำไมไม่ลอยไปติดเกาะอื่นวะกูกำลังจะได้เสียกับเมียมึงอยู่แล้วแล้วเมื่อแจ็คมีสติขึ้นเขาเนี่ยก็เห็นแฟนสาวตัวเองดูมีท่าทีที่สนิทกับพระเอกมันจึงทำให้มีความเชื่ออยู่ในใจมาตลอดว่าเจนนี่แฟนของตัวเองเนี่ยได้ไปมีอะไรกับพระเอกก่อนที่เขาจะมาถึงเกาะแห่งนี้หลังจากนั้นแจ็คผู้มีฐานะที่ร่ำรวยก็เริ่มวางอำนาจเป็นใหญ่เป็นโตทำกับพระเอกอย่างกับพระเอกเนี่ยเป็นคนรับใช้โดยถือตนว่าตัวเองเนี่ยมีไฟแช็กที่เอาไว้ก่อไฟทำอาหารได้โดยไม่ต้องเอาไม้เนี่ยมานั่งปั่นแน่นอนครับว่าที่นี่เนี่ยเงินเนี่ยไม่มีค่าอะไรไฟเนี่ยสำคัญที่สุดพระเอกก็เริ่มหมดความอดทนกับแจ็คถึงแม้ว่าเจนนี่จะพยายามสื่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแต่มันก็ไม่เป็นผลอะไรเลยและในที่สุดทั้งสองเนี่ยก็แตกคอกันพระเอกก็เลยพูดขึ้นว่าต่อไปนี้เขาจะไม่หาอาหารให้ใครกินอีกแล้วส่วนแจ็คเป็นนักธุรกิจลูกคุณหนูแม้แต่ผ่ามะพร้าวเนี่ยเขาก็ยังทำไม่เป็นรวมถึงการหาอาหารมาให้แฟนตัวเองกินก็ยังทำไม่ได้ในเวลาที่แจ็คออกไปหาอาหารเจนนี่เนี่ยก็เดินเข้ามาคุยกับพระเอกว่านายเนี่ยโกรธฉันหรือเปล่าเขาก็เลยตอบไปว่าไม่จะให้โกรธได้ยังไงล่ะครับก็เธอเนี่ยมีลูกมะพร้าวทั้งสองลูกเอาไว้กินยามอยากเขาก็รู้ว่าเจนนี่เนี่ยหิวแล้วก็เลยชวนมากินอาหารด้วยกันแต่ที่แรกเนี่ยเธอเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะว่ารู้สึกผิดต่อแจ็คพระเอกก็เลยพูดว่าเขาจะสัญญาว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้แจ็คฟังด้วยความหิวของเธอเธอก็เลยตัดสินใจมานั่งกินข้าวกับพระเอกหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ขอบคุณพระเอกด้วยการหอมแก้มไปหนึ่งทีเมื่อแจ็คกลับมาจากการพยายามหาอาหารก็บังเอิญไปเจอเศษเนื้อปลาที่ติดอยู่บนกิ่งไม้เธอเนี่ยก็โกหกไปว่าเธอแอบไปขโมยปลาของพระเอกมาในตอนที่เขาไม่อยู่ซึ่งแจ็คก็ฉลาดพอที่จะจับได้ว่าเธอเนี่ยโกหกในเวลาต่อมาพวกเขาทั้งสองคนกำลังจับหอยเม่นอยู่แจ็คเนี่ยก็หันไปเห็นพระเอกที่กำลังก่อไฟอยู่เขาจึงเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยแอบเอาไฟแช็กของตัวเองไปใช้แต่พระเอกเนี่ยก็ปฏิเสธและก็ยังบอกว่าฉันน่ะมีความสามารถในการก่อไฟทั้งสองคนไม่ค่อยจะชอบหน้ากันอยู่แล้วพวกเขาจึงทะเลาะกันจนถึงขั้นจะเอาชีวิตในวันต่อมาขณะที่พระเอกนอนหลับแจ็คก็ขโมยแว่นตาดำน้ำของเขาไปแล้วถ้ามีแว่นดำน้ำก็จะสามารถดำน้ำได้ลึกแล้วก็หาอาหารได้ง่ายและเมื่อพระเอกตื่นขึ้นเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าแจ็คเนี่ยขโมยแว่นตาดำน้ำของเขาไปเขาก็เลยโมโหคิดจะฆ่าแจ็คให้ตายเธอเนี่ยไม่อยากให้สามีตัวเองกับพระเอกเนี่ยมีเรื่องกันเธอจึงเข้าไปห้ามพระเอกไว้แล้วพระเอกก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นที่ตัวของเธอแทนเขาก็เลยจับตัวเธอเนี่ยมานั่งเทียนให้สาแก่ใจหลังจากที่พระเอกผ่าลูกมะพร้าวโตๆของเธอแล้วเธอเนี่ยก็ขอให้พระเอกเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเมื่อแจ็คกลับมาก็ทำท่าทีเยาะเย้ยพระเอกแต่หารู้ไหมว่าพระเอกเนี่ยได้กินน้ำมะพร้าวอันแสนอร่อยของเมียแจ็คไปแล้วแจ็คจับปลามาด้วยความร่าเริงเพื่อเมียตัวเองเนี่ยจะได้กินอาหารที่แสนอร่อยจากฝีมือของเขาแต่แล้วเขาเนี่ยก็มองเห็นเมียตัวเองที่มีท่าทีแปลกๆจนจับพิรุธได้ว่าเธอเนี่ยแอบไปให้พระเอกดูดดื่มลูกมะพร้าวที่แสนอร่อยที่เขาเนี่ยห่วงนักห่วงหนาเขาก็เลยลากตัวเธอเนี่ยไปให้พระเอกเพราะว่าทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้และก็ขอตัวไปใช้ชีวิตเพียงลำพังหลังจากนั้นแจ็คเนี่ยก็เริ่มปรับตัวเขาก็ใช้ขวดพลาสติกดัดแปลงมาเป็นแว่นดำน้ำและก็ล่างูเป็นอาหารในวันหนึ่งแจ็คเนี่ยดำน้ำหาปลาอยู่เขาก็ดันไปเจอซากเรือเขาก็เลยลากเรือนั้นขึ้นมาบนชายหาดเมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพราะมันเป็นหนทางเดียวที่พวกเขาเนี่ยจะออกหนีจากเกาะร้างแห่งนี้ได้แต่แจ็คก็ปฏิเสธที่จะให้พระเอกเนี่ยช่วยเพราะว่าเรือนี้เป็นเรือที่เขาหาเจอหลังจากนั้นแจ็คก็ใช้เวลาของเขาซ่อมแซมเรือนี้เพื่อจะออกจากเกาะและก็บอกกับอดีตเมียของตัวเองว่า ฉันเนี่ยจะออกไปจากเกาะนี้ มันจึงทำให้เธอเนี่ยโมโหมากเพราะว่ารู้สึกว่าแจ็คเนี่ยเห็นแก่ตัวมากเกินไป ในคืนนั้นเธอคุยกับพระเอกว่าเราเนี่ยควรหาจังหวะขโมยเรือของแจ็คแล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่นี่ซะพอเช้าวันต่อมาพระเอกเห็นแจ็คเดินออกไปหาอาหาร เขาจึงมาปลุกเจนนี่ จากนั้นทั้งสองคนก็รีบเอาเรือหนีออกจากฝั่ง เมื่อแจ็คเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งมาขัดขวางเพื่อจะแย่งเรือของตัวเองคืน แต่มันก็ไม่ทันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเอาเรือออกจากฝั่งไปไกลแล้ว เจนนี่เธอเนี่ยรู้สึกสะใจมากที่ได้ขโมยเรือของแจ็คแล้วก็ปล่อยแจ็คเนี่ยทิ้งไว้บนเกาะอยู่คนเดียว โดยไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นไปตามแผนที่แจ็คเนี่ยได้วางเอาไว้ เขารู้แต่แรกอยู่แล้วว่าเรือนั้นไม่สามารถออกจากฝั่งได้ แต่ที่เขาทำไปนั้นมันก็เพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยจมน้ำตาย พอพวกเขาออกทะเลไปได้สักพักน้ำเนี่ยก็เริ่มรั่วเข้าเรือ มันจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยว่ายน้ำขึ้นฝั่ง เมื่อแจ็คเห็นพระเอกว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาด้วยความหมดเรี่ยวหมดแรง เขาก็เลยอาศัยจังหวะนี้เพื่อจะลงมือจัดการกับพระเอก แต่เจนนี่เนี่ยก็เข้ามาขัดขวางเอาไว้ทัน มันจึงทำให้พระเอกเนี่ยหลบหนีไปได้ แต่เรื่องก็ไม่หยุดแค่นี้ เขาก็เลยจับเจนนี่ไว้เป็นตัวประกันเพื่อจะล่อให้พระเอกเนี่ยออกมา แต่ในเวลาที่แจ็คเนี่ยกำลังเผลอ พระเอกจึงล่อเข้ามาจากด้านหลัง และทั้งคู่เนี่ยก็สามารถหลบหลีกออกมาจากแจ็คได้ จากนั้นการหาอาหารเนี่ยก็ไม่ต้องหากันแล้ว แจ็คก็เลยออกตามล่าทั้งคู่ โดยมีมาเรียคอยช่วยเหลือด้านไสยศาสตร์ทำให้แจ็คเนี่ยช่วยหาทางว่าทั้งคู่เนี่ยซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็ได้พบกับพระเอกที่กำลังบาดเจ็บ เขาก็เลยปาหอกใส่พระเอก แล้วพระเอกเนี่ยก็ตกลงมาจากต้นไม้ ในขณะที่แจ็คกำลังจะลงมือจะฆ่าพระเอก เจนนี่เนี่ยก็รีบเข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ พอพระเอกฟื้นขึ้น เขาก็เห็นแจ็คกับเธอเนี่ยกำลังนั่งคุยกันอยู่ เขาก็เลยจะหาจังหวะนี้ลงมือจัดการกับแจ็คซะ แต่ทันใดนั้นเองมาเรียเนี่ยก็เอาตุ๊กตาเสียบเข้าไปกับเหล็กแหลม มันจึงทำให้พระเอกเนี่ยล้มลงใส่หอกที่ตัวเองถือถึงแก่ความตาย แล้วเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งมีครอบครัวชาวประมง3คนผ่านมาที่เกาะนี้ เจนนี่ก็เลยขอให้พวกเขาเนี่ยพาไปส่งที่ในเมืองที เพื่อตัวเธอเนี่ยจะได้กลับบ้าน แล้วเธอก็ยังหยิบไฟแช็กอันเป็นที่รักของแจ็คเนี่ยติดมือไปด้วย หลังจากที่ออกเรือจากเกาะไปได้สักพักแจ็คก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เห็นอดีตเมียของตัวเองเนี่ยหนีขึ้นเรือไปแล้ว ส่วนตัวเธอเนี่ยก็โชว์ไฟแช็กอันแสนเป็นที่รักของแจ็คให้ดูด้วยความสะใจ ต่อไปแจ็คก็คงจะฝึกก่อไฟด้วยตัวเองไปอีกนาน และหนังเรื่องนี้ก็จบลง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่ามานูเอลไม่โยนผ้าเช็ดมือลงบนเตาแก๊ส